ข้อคิดเชิงบวก ชนะใจตนเองก่อนชนะใจใคร ความต้องการเป็นที่ปรารถนาของคนอื่น ความต้องการเป็นที่ยอมรับนับถือ ความต้องการการตอบสนองที่ดี ในการติดต่อสังคมกับผู้อื่นเหล่านี้ เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ตามทฤษฎีของมาสโลว์ผู้คิดค้นและศึกษาเรื่องบุคลิกภาพ และศักยภาพของมนุษย์ แม้คนเราจะไม่ได้ต้องการเป็นหนึ่งในใจของทุกคนเสมอไป แต่ความผิดพลาดล้มเหลวส่วนใหญ่ที่เราไม่พึงประสงค์ มักมีสาเหตุมาจากการที่เราเอาชนะใจคนไม่ได้ หัวใจสำคัญของการชนะใจ คนรอบข้างนั้นแท้จริงอยู่ที่การชนะใจตนเองให้ได้เสียก่อน เพราะการที่เราจะสร้างความประทับใจให้กับผู้คนรอบข้างได้ เราย่อมต้องกล้าหาญพอที่จะปรับปรุงนิสัยส่วนที่บกพร่องของเราเสียใหม่ ปรับวิธีคิด ลดความเอาแต่ใจตนเอง และเปิดใจให้กว้างขวางมากพอจะยอมรับนับถือคนอื่นๆได้บ้าง ศิลปะแห่งการชนะใจคนอื่น จึงไม่ได้อยู่ที่การมุ่งหากลวิธีต่างๆ เพื่อทำให้ใครๆมาชอบเรา แต่อยู่ที่ตัวเราเองยินดีปรับปรุงทัศนคติวิสัย บุคลิกภาพและการวางตัวเองเสียใหม่ และเมื่อนั้นแหละ ที่ใครๆก็ย่อมจะชื่นชม ยอมรับเราได้ อย่างไม่ยากเย็นเลย